ป้าเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงกุหลาบนะคะ ป้าก็เลือกกุหลาบพื้นๆมาก่อนค่ะ เป็นกุหลาบที่ดูแลง่ายๆอ่ะ จะรู้ได้ยังไงคะ ก็เข้าไปอ่านใน YouTube นะคะ มีเซียนกุหลาบมากมายอ่ะ เราเลือกเอาค่ะ วันนี้ป้าก็ชื่นใจนะ ผลพวงจากการดูแลกุหลาบเนี่ย เขาแตกกิ่งอ่อนออกมาเป็นสีเขียวอ่อน สีม่วงให้ป้าได้ชื่นชมตอนเช้าๆนะคะ เดี๋ยวป้าจะบอกว่าป้าทำอย่างไรกับเขา ปกติแล้วป้าจะซื้อกุหลาบทางออนไลน์ค่ะ เสียทั้งค่าส่งค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน และเป็นฤดูร้อนนะคะ พอมาถึงเราเนี่ยดอกก็เหี่ยวเฉา ป้ารอให้เขา ให้เราสรุปได้ว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรในพันธุ์นั้นๆ แล้วเราก็ตัดเขาทิ้งค่ะ แล้วก็ไปดูแลฟูมฟักเขาตามที่ยูทูบเบอร์เซียนกุหลาบให้คำแนะนำนะคะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา
ทีนี้ป้าเนี่ยปฏิญาณตนไว้ว่า
แกก็เล่าเล่าไป
ป้าจะไม่ยอมเสียเงินค่าปุ๋ยเคมีอะค่ะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผักหางจานหลัก
ป้าจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยอื่นๆ
แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป
ที่ปู่ย่าตายายเราสอนมานะคะว่า
ป้าทุน
จะต้องใส่อะไรบ้างอะ
แกเที่ยวมาเยอะ
ที่ป้ามีมีอยู่ก็มีขี้วัวกากมะพร้าว
แล้วแกก็เปิ ดมาเล่าเล่าไป
แกลบดำ แล้วก็ใบก้ามปูอะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของพื้นๆ
ดูแล้วกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้
หาได้ในต่างจังหวัดนะคะ
สักหน่อยเป็นไร
ป้าก็มาปรุงดินค่ะ
เพื่อป้าทุน
กุหลาบก็คงเหมือนคนน่ะ กินอะไรซ้ำๆซากๆอ่ะ เขาก็จะไป เอ่อ ส่งเสริมกันในส่วนดอกส่วนใบส่วนรากส่วนลำต้นน่ะ
ป้าทุนด
ป้าก็ให้เวียนไปค่ะ
ี
ทั้งน้ำซาวข้าว
แกมีเรื่องเล่า
เปลือกไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เรื่องหนักเรื่องเบา
น้ำ อีเอ็ม
แกก็เล่าเล่าไป
ที่พูดมานี่
เรื่องพืชเรื่องผ้า
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงป้าทำไว้ค่ะ
เรื่องผักหางจานหลัก
ทำไว้เป็น หลายสิบขวดนะ
แกชอบกินผัก
วางตากแดดไว้หน้าบ้านน่ะ บางทีมีคนมาขอไป
แกก็เล่าเล่าไป
ป้าก็รู้สึกยินดีอ่ะ มาบ้านป้าแล้วมีของติดไม้ติดมือไปนะคะ
ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ
แต่ให้ส่งทางไปรษณีย์เนี่ยคงไม่ไหวเพราะเกรงว่าจะไปทำให้ของคนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะ
แล้วแกก็เปิ ด มาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์
เพราะในขวดมันมีแก๊สอะค่ะ
กดแชร์กดกระดิ่งให้
ถ้าเมื่อไหร่ ขวด ระเบิดขึ้นมายุ่งกันทั้งคันรถนะคะ
สักหน่อยเป็นไร
ป้าก็ไม่ทำอย่างนั้น
เพื่อป้าทุนดี
ที่กุหลาบที่ป้าดูอยู่เนี่ย มีทั้งสีชมพูเข้ม สีแดง แล้วก็กุหลาบเล็กๆอ่ะ คนอาจจะไม่ชอบเหมือนป้านะ ป้าว่ากุหลาบหนูเนี่ยเป็นกุหลาบที่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วป้าก็ เอ่อพยายามพรวนดิน เสริมกระถางให้สูงกว่าพื้นดินโดยใช้อิฐมอนสองสามก้อนนะคะ ยกกระถางขึ้นมาให้ทางระบายน้ำก้นกระถางเนี่ยมันง่ายสะดวกขึ้น เมื่อวานนี้พอป้ายกกระถางขึ้นมาจากพื้นดินก็ตกใจเลยค่ะ ปลวกเยอะแยะเลย ป้าก็ต้องทำบาปนะ หายามาฆ่าปลวกก่อน เพราะในบ้านป้าเนี่ยปลวกปลวกก็มาอาศัยเยอะแยะเลยอ่ะ วันนี้ป้าชื่นชมค่ะ กุหลาบมอนก็ออกดอกที่ยังไม่บานน่ะนะคะ ห้าหกดอกอ่ะ ป้านับเอาไว้นะ ใบของกุหลาบไม่มีแมลงมารบกวนค่ะ ทั้งนี้ป้าฉีดพ่นน้ำอ่ะทุกเช้า ล้างใบ ล้า ล้างใต้ใบนะคะ นี่ค่ะ เอ่อ ดอกอ่อนของป้านะ น่ารักเชียวนะคะ ป้าก็ รอวันเวลาให้เขาบานให้ป้าได้เห็นค่ะ ส่วนดอกที่บานคาต้นมาเดี๋ยววันนี้ป้าก็จะตัดแต่งกิ่งเขานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนลงกระถาง ให้มีความเหมาะสมเหมือนเปลี่ยนบ้านให้เขาอยู่ใหม่ ให้เขามีความสบายอกสบายใจค่ะ ถุงขาวๆนั่นป้าก็ซื้อมานะคะ พวกดินต่างๆที่กล่าวข้างต้นค่ะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับน้ำ อี เอ็ม นะคะ ป้าทำเองบ้าง ขอเข้ามาบ้างอะค่ะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้เขาให้คุ้มค่า